สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ รอบนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาดูในส่วนเลข บนสองตัวเออ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง บนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรนี้ของเราเป็นยังไง จะผุดจะผิดจะถูกจะ ดิฉันพูดผิดพูดถูกไปแล้วตอนนี้ จะผิดจะถูกยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวฝากคำเตือนอันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อทุกท่าน สูตรใหม่เด้อค่ะ เป็นสูตรใหม่นะ ฝากคำเตือนแล้วก็ไปลุยกันดู จะตรงใจท่านหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลาก กินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้าไปดูชุดสรุปนะคะ เข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า นะคะ แอดไลน์ตัวนี้ก่อนแล้วก็ เอ ซี เก้าเก้าห้า ไปดูชุดสรุปฟรีๆ ทั้งพี่ไทยและพี่ลาวนะคะ พี่ไทยดิฉันโยนไปให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกลุ่ม ส่วนพี่ลาวนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเห็นเลข อ่า เขาเรียกว่าอะไรเรียก เน้นไปที่เลขวิ่งให้เป็นตัวหลักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตัวประกอบมาไหมงวดที่แล้วมี เก้าสามสามเก้า นะคะ อ่า มี เก้าสามสามเก้า อยู่นะคะ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รีบเข้าไปดูรีบเข้าไปชมนะคะ ถ้าอยากได้ไวๆก็ต้องไปชมดูนะคะ แอดไลน์ตัวนี้ แอดตัวนี้ เอ ซี เก้าเก้าห้า ค่ะ เข้าไปดูฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปดูไปชมกันได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสูตรนี้ หนาวไม่รู้จะยังไม่หยุดเลยนะคะที่แถวภาคอีสานยังหนาวอยู่เลยนะคะเนี่ยตอนกลางคืนมานี่หนาวมากตอนกลางวันยังพอมีแดดบ้าง มาดูแสนบวกหมื่นนะคะแสนบวกพันสิแสนบวกพันนะคะ แสนบวกพันและได้เท่าไหร่นำไปบวกเจ็ดอีกทีนะคะ สูตรก็จะได้สามบวกห้าเป็นแปด แปดไปบวกเจ็ด เป็นสิบห้า ได้เลขห้านะคะ ไปดูผลที่ออกในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า เลขที่ออกก็คือหนึ่งสี่ห้า เลขห้านี้ก็มานะคะ มาดูกันต่อในสิบหกพฤศจิกายนนะคะ สิบหกพฤศจิกาหกแปด แสน บวกพัน สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้สองกับเก้า มาดูผลที่ออกในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปด สี่หกหนึ่งสองห้าสอง สองนี่มาร้อยและหน่วย อันนี้มาหน่วยอย่างเดียว สองเข้าอีกนะคะรอบนี้ มาดูกันต่อในงวดวันที่หนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวานะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้ห้ากับสองอีก อ่ะรอบนี้ก็มีสองกับเก้าอันนี้ห้ากับสองมาดูเลขที่ออกในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสิบแปด เจ็ดหกสามแปดเก้าสอง แปดเก้าห้าค่ะ หลักหน่วยมีเลขห้า อ่าตอนนี้มีเขียนเลขสองตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> นี่ค่ะผลปรากฏว่าเลขห้าก็มาที่ หลักหน่วย เอ๊ะแต่หลักหน่วยยังไม่หลุดเลยนะ ทีนี้เราก็ไปกันต่อในสิบหกธันวาไปใช้สองมกราคมนะคะ อันนี้จะ ข้ามปีแล้วนะเจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดค่ะได้ศูนย์กับเจ็ด ผลปรากฏว่าวันที่สองมกราคมหกสิบเก้าออกอะไรคะแปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หกนะคะ มีเลขศูนย์กับเลขเจ็ดค่ะ มาไปกันต่อ สองมกราคมหกสิบเก้าไปใช้สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้าข้ามปีแล้วนะทีนี้ สูตรนี้เดินดีข้ามปีไปต่อค่ะ มาดูงวดวันที่สองมกราไปใช้สิบเจ็ดมกราคมนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าอ้าวห้ามาอีกแล้ว ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนี่ได้ห้ากับสองอีก มาดูรอบวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้า แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองนะคะ เลขที่ออก เก้าเจ็ดสอง เลขสองก็มานะคะไม่นิ่งเลยนะตึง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  โห จับปากกาขึ้นนี่ เหม็นนะ อันนี้มาห้า อันนี้มาสอง ตัวนี้ก็มาห้า มาห้าหลักหน่วย ศูนย์กับเจ็ด เข้าเลยทั้งศูนย์ทั้งเจ็ด อ่ารอบนี้มาที่เลขสองมาสองที่หลักหน่วย นี่ค่ะตัวเลขของเขา ของเขาที่เดินนะ มาดูกันในรอบวันที่สิบเจ็ดมกราไปใช้วันที่สอง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามว้า ได้หกกับสาม หกกับสามจะไปอยู่ที่ไหนล่ะทีนี้ เลขวิ่งบนนะคะ สอง สองตัวมาหนึ่ง ถึงสองตัวนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกัน กับสูตร ที่เป็นเลขเด่นสามตัวนะทุกท่านนะ ที่เป็นตัวที่ใช้ว่าเด่นสามตัวนี่ ชุดนี้ค่ะ มีอยู่ในหลักใดหกกับสาม อ้าว หกกับสาม สูตรนี้ก็มี มีหกสูตรนี้ก็มีสาม จะอยู่ตรงไหนมีให้เห็นนะคะประกบคู่ถูก ถูกคู่ เฮ้ย ก็อาจจะมาคู่นี้ก็ได้นะเนี่ย อันนี้หก อันนี้สาม เอ้า เราเขียนไว้ตรงไหน ที่เป็นหกเก้าเก้า มันมีในแต้มนะคะ ทุกท่านนะ มีในแต้มอยู่ แล้วก็มาดูกันในส่วนชุดนี้ หกมีหลักร้อย สามไม่มีเลย ถ้ามาชุดนี้หกจะอยู่หลักร้อยอย่างเดียว เบเดเบเดเลยนะคะ <laughs> หกมีหลักร้อยอย่างเดียวเลย ถ้าหกหลักร้อยก็จะเป็นหกเก้าสี่ หกเก้าสาม หกเก้าแปด หกศูนย์สี่ หกศูนย์สาม และหกศูนย์แปด อ่า มาแล้วตัวชน นี่ค่ะ มีแค่นี้ ที่ติดหกหลักร้อย และสามมีไหมสูตรสุดท้ายมีสาม นี่ค่ะ เอา ที่มีหกกับสามก็จะเป็นคู่นี้ ถ้ามาในชุดนี้นะ นี่ค่ะ ฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เออ เป็นไงคะ เป็นยังไง เฮ้ย ไม่มีหกเลย อ๋อ นี่มันเลขสองตัวสิบหน่วย อ่า แสดงว่า หกน่าอาจจะไปหลักร้อยจริงๆนะคะทุกท่าน หลักสิบหลักหน่วยไม่มีหกเลยสักตัว นะ เห็นไหม ส่วนเลขสามมีนะ เลขสามมีนะคะ มีสามมีอะไรที่ติดสาม แปดสาม เก้าสาม สองสาม แปดสาม เก้าสาม สองสาม อ่ะก็สวยนะ นี่สองตัว อันนี้เป็นเลขสองตัว แปดเก้าสอง แล้วก็มีสามศูนย์สี่ห้าหนึ่งเจ็ดสาม ของเรามีเฉพาะสามกับหก อ่าอันนี้ก็เลยได้สามตัวเดียว อ่ะขอให้โชคดีนะคะทุกท่านนะ ลองพิจารณาดู ถ้าสองมาจะสองอะไร สองนี่เลขหกนี่ ไปที่หลักร้อยอย่างเดียวเลยนะ อ่าเลขหกกับ อ่าหก เดี๋ยวจะเน้นให้ ถ้าเป็นสาม สาม x x x สาม x x x สาม แต่น้ำหนักที่เยอะที่สุดตอนนี้ก็คือเลขหลักนี้ เลขที่หลักร้อยก็คือเลขหก อืม วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว ก็ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะคะทุกท่านนะ อ่ะถ้าสามมาสาม น้ำหนักจะอยู่เลขอะไรคะทุกท่านเดี๋ยวนะ เอาสามไม่มีเลย แสดงว่าเขาจะเดินตัวเดียว เฮ้อ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้า มา เลขสี่ตัวมาครบสองตัวบน ขอให้โชคดีคลิปนี้สวัสดีค่ะ